แกท้องเพื่อจับผู้ชายเหรอฟ้า
แกเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะฝน ชาตินี้จะได้แต่งงานกับเขาหรือเปล่า
ทำไมต้องถามพี่ทุกครั้งเลยอ่ะเวลาพี่จะออกไปข้างนอกอะฮะ
เอาของบำรุงมาให้ด้วย
ถ้าถูกๆอ่ะ ฉันจะไม่ให้ลูกฉันกิน กว่าพวกแกจะได้แต่งงานกัน ลูกฉันก็คงโตเข้ามหาลัยแล้วมั้ง อืม นี่ การงานแต่งของฉัน
นี่แกจะแต่งงานจริงๆเหรอ แกเพิ่งจะคบเขาเองไม่ใช่เหรอ
เราต้องคบกันนานแค่ไหนอะถึงจะแต่งกันได้ ดูแกกับนัทสิ คบกันมาตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นแต่งกันสักที
ฉันสองคนก็กำลังเก็บเงินกันอยู่อ่ะ
แกมันไม่ฉลาดเลือกไงฝน คิดไงไปเอาวินมอไซค์มาเป็นผัว กว่าจะเก็บเงินแต่งงานได้ ลูกในท้องฉันก็คงโตแล้วมั้ง
ฮะ แกว่าไงนะ แกบอกว่าลูกในท้อง
ใช่ ตอนเนี้ยฉันท้องแล้ว ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย พี่ป้อมเขาจะยอมแต่งงานกับฉันเหรอ
ที่นี่แกท้องเพื่อจับผู้ชายเหรอฟ้า
อ้าว แล้วฉันผิดหรือไงอ่ะ แกก็เห็นว่ามันได้ผลนี่ ตอนเนี้ยฉันมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วนะ
พี่ป้อมเขาเจ้าชู้ไม่ใช่เหรอ
นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้เขากำลังเป็นพ่อคน ฉันเชื่อว่าเขาอ่ะจะหยุดอยู่ที่ฉัน
มันไม่ใช่วิธีที่ดีเลยนะฟ้า ทำไมแกทำอะไรไม่คิดเลยอ่ะ
แกเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะฝน ชาตินี้จะได้แต่งงานกับเขาหรือเปล่า เออ ว่าแต่แต่งตัวไปดีๆล่ะ งานเนี้ยใหญ่มาก มีแต่แขกผู้ดี แกจะชวนแฟนแกไปด้วยก็ได้นะ นานๆแฟนแกจะได้กินของดีๆทีอ่ะ แต่ว่าอย่าแต่งชุดวินไปละกันล่ะ ฉันไปก่อนนะ
เป็นไง ขายดีไหม
ขายดีสิ นี่นัด เรามีเงินเก็บสองแสนแล้วนะ ถ้าได้จัดงานแต่งจริงๆ นัดคิดภาพงานแต่งของเราไว้หรือยังว่าจะจัดแบบไหน
ก็ คงจะเป็นงานเล็กๆอ่ะ เชิญแค่ญาติผู้ใหญ่กับเพื่อนสนิทของเราก็พอ แล้วก็เลี้ยงขนมจีนแกงเขียวหวานดีไหมฝน
อืม ดีสิฝนชอบกินขนมจีน
เฮ้ย เอาไว้แขกเขากิน
<laughs>
ฝนนี้คงจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดแน่ๆเลยอะ ขอบคุณมากนะฝน ที่อดทนมาด้วยกันนะ เราจะมีงานแต่งเป็นของตัวเองแล้วนะ
ขอบคุณนัทเหมือนกันนะ ที่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน นัทก็ไม่เคยทิ้งฝนเลย
พี่ป้อม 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 พี่จะไปไหนอะ
นี่ ทำไมต้องถามพี่ทุกครั้งเลยอะเวลาพี่จะออกไปข้างนอกอะฮะ เฮ้ย
โอ๊ย
ฟ้า
ปวดท้อง
ฟ้า เป็นอะไรอ่ะ ไปหาหมอไหม
ไม่เป็นอะไรหรอกอาการแบบนี้เขาเรียกว่าอาการเรียกร้องความสนใจ อย่าไปบ้าจี้ตามเขาเลย ปล่อย พี่ไปก่อนนะ
ฟ้า แกให้ฉันพาไปหาหมอไหม
ฉันไม่เป็นไรแล้วแหละ แล้วไม่ใช่ว่าพี่ป้อมเขาไม่ได้สนใจฉันนะ เขางานเยอะอะนักธุรกิจก็งี้แหละ
อืม ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ฉันมาเยี่ยมอ่ะ เอาของบำรุงมาให้ด้วย
เดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะ ถ้าถูกๆอ่ะ ฉันจะไม่ให้ลูกฉันกิน
ที่ฉันมาเนี่ย ฉันจะมาอัปเดตเรื่องแต่งงาน อีกสองเดือนอ่ะ ฉันจะแต่งงานแล้วนะ
เหรอ แล้วจัดที่ไหนอ่ะ
ก็คงเป็นที่ต่างจังหวัดนั่นแหละ แต่ถ้าเธอไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ เป็นงานเล็กๆอ่ะ
นี่ฝน เธอคิดให้ดีๆนะ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้ชายแบบนั้น คนที่ไม่มีอะไรแบบนั้น ไม่ใช่ทุกคนนะ ที่จะมีชีวิตหลังแต่งงานที่ดีแบบฉันอะ
แล้วชีวิตหลังแต่งงานของแกเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดี ฉันก็มีชีวิตที่สุขสบาย สามีเลี้ยงดูฉันอย่างดี มีเงินมีทองไม่ขาดมืออะ
ตอนนี้แม่ถึงมือหม้อแล้วใช่ไหมพ่อพันเบอร์พืชขอโทรบอกพ่อด้วยนะครับ
นัดแม่เป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้แม่เข้าโรงพยาบาลนะสิหมอบอกว่าหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันต้องเข้าผ่าตัดด่วนนะ
แล้วหมอเขาว่าไงบ้างเขาผ่าตัดให้ได้เลยไหม
ได้แต่ค่าใช้จ่ายเป็นแสนเลยฝน
แล้วรออะไรล่ะ
พ่อบอกว่าเงินมันไม่พอ
ทำไมจะไม่พอก็เงินเก็บของเราไงนัดลืมไปแล้วเหรอ
แต่ว่าเงินส่วนหนึ่งมันเป็นของฝนด้วยนะ
แต่เวลานี้มันรอไม่ได้แล้วนะนัดชีวิตแม่สำคัญกว่ารีบโทรบอกพ่อเลยเดี๋ยวเย็นนี้เราจะกลับใต้กัน
พี่ป้อม นี่พี่จะออกไปไหนอ่ะ พี่ไม่สนใจฟ้ากับลูกบ้างเลยเหรอ
มันจะอะไรนักหนาเนี่ยฟ้า พี่ต้องมีงานทำของพี่สิ
ติดงานหรือว่าติดผู้หญิง อย่าคิดว่าฟ้าไม่รู้นะว่าพี่ออกไปหาผู้หญิงคนอื่นอ่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาเยี่ยมหลานนะคะ
ตามสบายนะครับ ฟ้า อยู่เพื่อนไปก่อนนะ
ไหน ขอฉันดูหลานหน่อยสิ โอ้โห
เฮ้ย
แป๊วแววเลย
เห็นแล้วอยากมีลูกเลยอะหน้าตาน่ารักจัง
พวกแกก็มีกันสิ ถ้ารอแต่งงานก็คงไม่ได้เกิด ทำไม ฉันพูดผิดอะไร ล้มเลิกงานแต่งแล้วไม่ใช่เหรอ เสียใจละสิ ไม่ได้เป็นเจ้าสาว
ฉันไม่เสียใจหรอก ถึงฉันจะไม่ได้แต่งงาน แต่ก็แลกมากับชีวิตแม่นะที่ปลอดภัย
ล้มเลิกไปเถอะ อย่าไปฝันเรื่องแต่งงานเลย พวกแกก็กินอยู่ด้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เราสองคนก็เก็บเงินกันใหม่แล้วอ่ะ เงินทองหาเมื่อไหร่ก็หาได้
ฉันว่ากว่าพวกแกจะได้แต่งงานกัน ลูกฉันก็คงโตเข้ามหาลัยแล้วมั้ง
ถึงฉันจะยังไม่แต่งงาน แต่เราสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วเธอล่ะ ถามตัวเองบ้างหรือยัง ว่าแต่งงานแล้วอ่ะ มีความสุขบ้างหรือเปล่า ถึงฉันจะไม่ได้กินอาหารแพงๆ แต่เราก็ได้กินข้าวด้วยกัน ถึงฉันจะไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าเข้าใจ
เฮ้ย โอ้ยบ้านช่องทำไมมืดงี้วะเนี่ยฮะ โอ้ยไฟเฟยก็ไม่รู้จักเปิดเลยเว้ย อืม
พี่ป้อม พี่ไปไหนมาทำไมกลับมาดึก
อืม มันกลับมาดึกอะไรก็พี่ส่งข้อความมาบอกแล้วไงว่าวันนี้มันมีงานเลี้ยงรุ่น อืม
พี่รู้ตัวไหม ว่าตั้งแต่แต่งงานกันมา พี่ไม่เคยสนใจฟ้าเลย ปล่อยให้ฟ้าเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ยมันจะอะไรนักหนาเนี่ยฟ้าก็ให้คนมาช่วยเลี้ยงลูกแล้วฟ้าก็ยังไม่เอาแล้วจะเอาอะไรจากพี่อีกล่ะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมต้องให้คนอื่นช่วยเลี้ยงด้วยอ่ะ พี่เป็นพ่อของลูก พี่ก็ต้องช่วยฟ้าดูแลลูกสิ
นี่ นี่กลับมาเหนื่อยๆเนี่ยยังจะมาหาเรื่องกับพี่เหรอฮะ โอ้โหย
ไอ้สาลี่ที่มันส่งข้อความมานี่เป็นใคร นี่พี่นอกใจฟ้าอีกแล้วเหรอ
แกอะไรนักหนาวะฟ้าฮะ ชักจะรำคาญแล้วนะเนี่ย
ฟ้าก็นึกว่าพี่เป็นพ่อคนแล้วอ่ะ พี่จะคิดได้ซะอีก ตอนนี้พี่มีลูกแล้วนะ พี่หัดมีความรับผิดชอบหน่อยสิ
<laughs> มีความรับผิดชอบเหรอ นี่ขนาดกูยอมแต่งงานกับมึงทั้งทั้งที่ว่ามึงเนี่ยท้องเพราะต้องการจะจับกูกูไม่มีความรับผิดชอบอีกเหรอวะฮะ มึงจำใส่กะโหลกไว้เลยนะ ว่าผู้หญิงอย่างมึงเนี่ย กูไม่เคยต้องการตั้งแต่แรก <laughs> เออ
นี่พี่ไม่เคยรักฟ้าเลยเหรอ
เออ มึงจำไว้เลยนะ ว่าคนอย่างกูเนี่ย ไม่เอามึง ไม่เอามึง
ถึงฉันจะยังไม่แต่งงาน แต่เราสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วเธอล่ะ ถามตัวเองบ้างหรือยังว่าแต่งงานแล้วอ่ะมีความสุขบ้างหรือเปล่า
งั้นแบบนี้ เราก็เลิกกัน
<laughs> กูรอคำนี้มานานแล้ว มึงกับลูกเนี่ย ออกไปจากชีวิตกูแล้วออกไปจากที่นี่ได้เลยมึงเชิญออกไปเลย <laughs> กูรอมานานแล้ว <laughs>
ไปงานแต่งฉันให้ได้นะ
พวกแกนี้เก่งกันมากเลยนะเก็บเงินอีกก้อนจนจัดงานแต่งใหม่จนได้อะ
งานแต่งของเราก็ไม่ใหญ่มากกับฟ้า ถ้าฟ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ
ไปสิ ตอนนี้ฉันสะดวก ฉันเลิกวิ่งไล่ตามคนที่เขาไม่ได้รักฉันแล้วแหละ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเลิกกับพี่ป้อมได้ไวขนาดนี้อ่ะ เพิ่งแต่งงานกันไม่นานเอง ลูกยังไม่ทันได้ขวบเลย
ฉันพลาดเองแหละ ที่รีบตัดสินใจแต่งงานทั้งที่ยังไม่รู้จักเขาดีพอ
แล้วเรื่องลูกกับฟ้าเขารับผิดชอบยังไงบ้าง
เขาก็ให้ฉันฟ้องค่าเลี้ยงดูเอาเอง ฉันไม่คิดเลยนะว่าฉันจะต้องมาเจอผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแบบเนี้ย
เอาเธอะไม่ใช่ว่าทุกคนหรอกนะ ที่จะมีชีวิตการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบอะ
เพราะการแต่งงานของฉันมันไม่ได้เกิดจากความรักไง แต่ฉันเชื่อนะว่าพวกแกทั้งสองคนจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุข เพราะพวกแกได้พิสูจน์อะไรต่ออะไรมาเยอะแล้ว
ฟ้าเองก็เริ่มต้นใหม่ได้นะ ยังไงฟ้าก็มีลูกเป็นกำลังใจให้อยู่อะ
อืม ฉันยอมรับนะ ว่าฉันไม่เคยคิดภาพ ที่ตัวเองจะเป็นแม่คนเลย ตอนนั้นที่ฉันมีเขา เพราะแค่อยากจะเอาไว้ผูกมัดคนคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนความคิดแล้ว ฉันจะมีชีวิตเพื่ออยู่ดูแลลูกให้ดีที่สุด
ถึงชีวิตการแต่งงานของแกจะจบลง แต่ชีวิตแกยังต้องไปต่อนะฟ้า
เดี๋ยวเราสองคนก็จะแต่งงานกันแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะรีบมีลูก จะได้มาเป็นเพื่อนเจ้าตัวเล็กของฟ้านะ
ได้เลย ฉันจะรอ
การแต่งงานอาจเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดจบของชีวิตคู่ งานแต่งที่ใหญ่โตไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าจะมีชีวิตหลังแต่งงานที่มีความสุข ความรักความเข้าใจกันต่างหาก ที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณได้คู่ชีวิตที่ดีหรือไม่
ห้าสี่สามสอง
นี่ฝน เธอคิดให้ดีๆนะที่จะใช้ชีวิตร่วม ใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้ชายแบบนัด
ห้าสี่สามสอง
นี่ฝน เธอคิดให้ดีๆนะที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้ชายแบบนัด คนที่ไม่มีอะไรแบบนั้นอ่ะ ไม่ใช่ชีไม่ใช่ทุกคนนะ <laughs> ถ้าได้ติดแล้วเป็นอย่างนี้เลย เอาใหม่